สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
พี่ปาพิธีวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
คือเราก็จะสวดแผ่เมตตาให้กับ ดวงวิญญาณสัตว์ทุกดวง ที่เคยผ่านจากปากกระบอกปืน กระบอกนี้ นะเพื่อไม่ให้มีการจองเวรจองกรรมกับคนที่ครอบครองปืนกระบอกนี้ส่วนที่สองก็คือปลดปล่อย วิญญาณที่ไม่ดีที่มาแฝงในตัวของนางไข่จะได้ให้นางไข่อะสิ้นลมหายใจไม่อยากให้แกทุกข์ทนทรมานเนี่ยก็ทำอยู่สองส่วนแค่นี้ แต่ว่าช่วงที่ว่าผมสวดมนต์เนี่ยให้เปิดบทแผ่เมตตาเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปจุดธูปด้านนอกเลยนะพี่นะโอเคครับ
อ่าอ่า
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
เจมให้เจ้าของบ้านนะเขาเอาปืนยิงอ่ะไม่ได้มีลูกนะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ที่ยิงเฉยๆอ่ะ สามนัด
อัพยาปัชฌา
ยิงไปทางทิศตะวันตกอ่ะพี่ขึ้นคันแล้วก็ยิงสามทีอ่ะพี่
ใจ รักษาตน
นะ
ให้พ้น
มาใส่นี้เลยครับแล้วก็หันไปทางทิศตะวันตก ก็ยิงขึ้นฟ้าไป สามนัดนะ โอเคหนึ่งนัด โอเคครับเชิญด้านในนู้นได้เลยครับ
เฮียเอาน้ำมนต์พรมแค่ด้ามปืนนะที่มันเป็นไม้นะพรมแค่ด้ามปืนพรมแค่ด้าม
เลย อะนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ข้างนอกพรมข้างนอกเลย พรมแค่ด้ามปืน คนไหนที่เจ็บแข้งเจ็บขาอยู่พี่ให้เฮียเอาน้ำมนต์พรมเลยมันจะดีขึ้นเลยไปข้างหน้าเลย
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน
หายแม่หาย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 
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
น้ำน้ำมนต์แล้วดีขึ้นไหมพี่ ยังไม่เห็นผล
โอเค
สุขีอัตตานังปริหารัน
ยาย ฟ้ากดน้ำให้แกเลย
จงมีความสุข